เอาที่รากติดเลยมาปลูกเนาะ
เดินไปเดินมาพี่เสียมมาคุยให้ผมเจ็บใจนะครับ บอกว่านี่คือแก้วมังกรที่พี่ได้ปลูกลงไปวันที่สามเพิ่นบอก มันเท่ากับผมปลูกมาแล้วปีสองปีนะครับ ถ้าเกิดว่ายาวขนาดนี้นี่
โอ้ดูเหมือน
อืม
จะมีเห็ดนะ
นี่ครับ
น่าจะนี่นะสีขาวเนี่ย
อืม เปิดให้ดูด้านล่าง อันนี้คือใส่แกบดำกับกากมัน แล้วฝนมันลงแล้วมันก็จะมีเชื้อราเกิดขึ้น
ครับ
จะรีบปิดไปไหนผมถ่ายอยู่เนี่ยเอาเปิดไหม
น่าจะนี่แหละ นี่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 
ไหนไหนไหน
นี่
คนก็จะได้เห็นนั่นไงเชื้อราที่มันเกิดขึ้น
มันมันมันจะแน่น
อันนี้เป็นเชื้อราดีนะครับ เชื้อราที่ก่อให้เกิด
ราราดีราขาวเขาเรียกว่าราขาว
อ่ารามันก่อให้เกิดเห็ดแล้วมันก็จะทำให้พืชสามารถนำไปใช้ได้เลยครับ
เป็นเห็ดฟาง
เป็นตัวที่ย่อยสลายพวก กากมัน ส่วนแกลบดำก็จะเป็นตัวที่ทำให้ดินไม่แน่น
โน่นไงสี่เดือนน่ะที่ปลูกแก้วมังกรน่ะ
นี่ครับ
อืม
อันนี้แค่เจ็ดแปดวัน ส่วนทางไหนนะครับสี่เดือน
ทางโน้นครับโน้นโน้น
ทางนู้น เอาเดินไปดูกันเลยดีกว่า อันนู้นสี่เดือนใช่ไหมครับ
ตัดเอาที่ไอ้ติดติดรากมาแล้ว
ถ้ามีอะไรก็ไปขอเลยเดี๋ยว
นู่นอันนั้นอ่ะสี่เดือนแล้ว
เทคนิคแก้วมังกร
สี่เดือนเนี่ยเท่ากับผมปลูกประมาณสองปีเลยมั้งนะผมขนาดผม
ถ้ามันออก
ขนาดผมปลูกข้างๆคอกวัวเลยนะครับ
เราเราไม่ต้องให้กิ่งให้มันเยอะเลย
เดี๋ยวคอยชม ของอาจารย์แล้วกันที่เอาตอไม้ไปปลูกอะ
ใช่
ครับครับต้องรอชมครับ
ใช่เข้าใจเอา
เพราะว่าตอนนี้ผมเอาไอ้พวกแกบดำพวกอะไรไปทำเหมือนของของพี่เสมละ
อ๋อ
อ่าเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยคล้ายๆกันแบบนี้นี่เลย อันนี้คือสี่เดือนนะครับนี่
บางคนก็ว่าปลูก
โอ้
กล้วยนี่นี่นี่ลุงแต่วันปลูกวันแรกเลยนี่
ผมใช้เวลาปีสองปีแล้วครับกว่าจะได้ขนาดนี้
เวลาเราเราปลูกนะ
คุณเรวัตบอกว่าปลูกปลูกปลูก
ก็ตัดตัดแบบนี้เลย
ตายบอก
ตาย
ตัดที่ติดรากไอ้เนี่ย
คือปลูกเสร็จมันก็เน่าไง
เน่าเออ
เอ อ
มันก็แปลกเหมือนกันเป็นไร
เออ
นี่นี่ตัดแบบมีราก
ตัดแบบไหนครับอ๋อเราจะได้รู้กันแล้วคนอื่นจะได้รู้
เราก็เอาใส่ ไปลงดินปุ๊บมันก็
ตัดแบบไหนครับ
ไปเลย
นี่ครับมีติดรากแบบนี้เลย
ทีแรกแบบนี้ตัด
ครับตัดแล้วก็เอาไปปักเลยนี่
ถ้าถ้าถ้างั้นตัดเอาตัวนี้คุณเรวัตหน่อยครับ จะได้เกิด
อ่า
ได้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 
ตัดตัดเลย
ไปตัดเลยตัดเลยนั่นน่ะ
<laughs> มันจะได้เกิดไง ตัด เพราะว่าคือจะได้เนี่ยแบ่งๆเพราะว่ามันมันเริ่มขึ้นเรื่อย
อ่าแบ่งแบ่งแบ่งกันไป
เดี๋ยวไปเอา
เยอะแล้วนี่
นู่นเยอะแยะ
อืม อืม
กระเทินผมว่าขอต้นกล้วยหนึ่งต้น
ถ้า อินเจเนเดอร์นี่ถ้าถ้าอยากถ้าอยากให้ขึ้นเร็วจริงๆเทคนิคคืออยากให้ถ้าอยากขึ้นเร็วต้องตัดอันนี้
<laughs> ต้องไปขุดเอา
เออ
ตัดเลยให้มันขึ้นไปลำเดียวก่อนแล้วค่อยไปแตกให้มันแตกข้างบน
นี่ครับ
มันจะขึ้นเร็วมาก
ถ้าตัดเอายาวเวลาที่เขาปลูกส่วนไหนเขาตัดสั้นๆแต่พี่เสมคือต้องเอายาวๆไปเลย มันจะขึ้นเร็วนะครับ อืม
โอ้ดูรากอะ
ดูรากมันเห็นไหมครับ มันขึ้นแป๊บเดียว
ใช่รางมัน
ยาวเร็วมากอันนี้รากมังกรมาอีกแล้วมุกนี้
รากแกมาก่อน โอ้
<laughs> ฮาอีกแล้วฮาได้ตลอดครับ กับสองสามคนนี้พี่เสมพี่ศักดิ์แล้วก็ผมนี่มีมุกตลอด นี่ครับ
เนี่ยเดี๋ยวก็มันจับปุ๊บทีนี้นั่นไป จริงๆแล้วแก้วมังกรก็ปลูกแค่ประมาณเจ็ดเจ็ดเดือนแปดเดือนก็ออกแล้ว
อืมโอ้ยผมปลูกได้สามปีแล้วครับ
ออกหน่วยแล้ว ใช่
ขนาดปลูกข้างๆคอกวัวอีกต่างหากนะยัง ได้กินลูกเดียว <laughs> ผมมันเพิ่งจะเป็นลูกปีที่แล้วเนี่ยแหละอันนี้เข้าสู่ปีที่สามแล้วนะ
ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจจนกระทั่งนี่เอาเดี๋ยวรอดูเลยกันเพราะปีนี้ผมเอาแกบดำกากมันอัดลงไปเลยเต็มที่แล้ว รอดูรอดู
น้ำ
เดี๋ยวลองแล้ว
อืม
อันนี้ก็ยังยังไม่มี
นี่ก็จะเอาไปใส่เหมือนกัน
อืม
เวลาทำนานต้องตัดนะมันจะขึ้นพุ่งเร็วมาก
โอเคนะครับวันนี้ก็มาดูเทคนิคดีๆกับการปลูกแก้วมังกรนะครับเพื่อที่จะได้เห็นแล้วก็เรานำไปเปรียบเทียบ โอ้
จริงๆแล้วแก้วมังกรเนี่ยต้นตำรับแถวนี้มีแต่ผมเอามาปลูกก่อน
ผมสุดยอดมากเลยครับอย่างมุมนี้ เขียวจริงๆเลย
ตั้งแต่ เนี่ยนะตั้งแต่ที่ผมนั่นนะปลูกนะปลูกเจ้าแรกนั่นนะแก้วมังกรในในแถวนี้นะ เป็นปลูกเจ้าแรกเลยไอ้ที่ที่ไร่ที่ให้
อืม อืม ที่นี่ที่ไร
ใช่ใช่
ที่ไปดูกันนะเนาะ
นั่นนะปลูกมาก็สิบกว่าปีแล้วนั่นนะสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะเนี่ยยังก็ได้กินอยู่นะเนี่ยเริ่มเริ่มออกอีกแล้วนะ
อืม ก็ยังได้กินตลอดอยู่ <laughs>
ทนทนตัวนี้ปลูกครั้งหนึ่งโอ้ได้กินเป็นยี่สิบปีเลย
โอเคครับผม
กินจนลืมอ่ะ
ก็มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ
อันนี้ก็พยายามมัดเวลาเวลามันขึ้นเงี้ยพี่
เมื่อก่อนตัดมาแล้วเอาเอาไปชำไว้ก่อนกว่ารากมันจะเดินเนาะ
เนี่ยพยายามมัดไว้เลย
อืม
ถ้าถ้า
แต่นี่ลงเลยเนาะไม่ต้องให้มันเสียเวลาเนาะโตเลย
ใช่ไม่ต้องเสียเวลาพอ ติดรากแล้ว
เนี่ยพยายามมัดเอาไว้
เราไปลงดินมันก็เดินรากต่อเลย
มันก็ต้องใช้เวลาอีกอันนี้แบบนี้คือโตเลย
ใช่เทคนิคแค่นิดเดียวคือคือเวลามันออกมาอย่างนี้ไม่ไม่
แค่นี้เองโอเคก็ลองไปทำกันดูนะครับอีกคลิปหนึ่งคลิปที่จะ
ไม่ไม่ต้องไว้ไว้เยอะไปแค่กิ่งเดียวมันเริ่ม
เป็นประโยชน์ให้กับหลายคนนะครับที่เป็นเกษตรกรในการที่จะปลูกแก้วมังกรสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ยืดไป ที่จริงปลูกปล่อย มันแตกไงก็แตกไป
ไม่ต้องเอาวิธีเดิมครับเอาวิธีลัดวิธีง่าย
แต่ถ้ามันเยอะเกินไปเราก็ต้องช่วยตัดอีก